สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Pluemprod
โล
โลดแล่นนะครับ
ดแล่น
วันนี้เรามาอยู่กันในด่าน Obby แต่ไม่ได้กระโดดอย่างเดียวนะ ขับรถด้วย ขับรถกระโดดว่างั้น อ้าว อยู่ไหนกันหมด
อยู่นู่นนะป๊า
เดี๋ยวพี่โปรดตามมาเดี๋ยวพี่โปรดตามมา
เพิ่งมาเล่นน่ะ
เอ้า
เลเซอร์
อยู่ไหนกัน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมไปกันข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่
แต่พี่มาอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
อ๋อมันมีเหรียญให้เก็บด้วยเฮ้ยเดี๋ยวขอวนเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญกัน
เก็บเหรียญไว้ซื้อรถ
เอา เฮ้ย ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ เก็บขับยากเหมือนกันนะ
โกคาร์ท
มันจะลื่นๆนะ
รถโกคาร์ท
เก็บเหรียญกันเก็บเหรียญถ้าเราเก็บเหรียญได้เยอะๆเราไปทำอะไรได้บ้าง
ซื้อรถ
ไปซื้อรถ
โอ้ซื้อรถคันใหม่
ป๊าป๊า
คันที่มัน
ป๊าคิดว่ารถนี้คือรถอะไร
รถอะไรอ่ะเขาเรียกว่ารถอะไร
คาร์ทเหรอ
อ๋อโกคาร์ท
ใช่เหรอ
อ๋อ
โกคาร์ท
โกคาร์ท
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ทีนี้อันนี้
โกคาร์ทที่ล้อใหญ่ที่สุดในโลก
นี่คือรถตัวธรรมดาใช่ไหมถ้าเกิด
ใช่
ได้เหรียญเยอะๆ
มีบูทให้ยิงด้วยมีบูทให้ขับด้วย
ถ้าเกิดเก็บเหรียญได้เยอะๆเราก็สามารถไปแลกรถซื้อรถได้คันใหม่ๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
มีรถอะไรอีกอะนอกจากรถคันนี้แบบเนี้ย
มีรถ
สีน่าจะสวยกว่านี้เนาะท่อน่าจะแบบ สีเท่ๆแรง
แรงสุดเลย
ก็อันนี้มันแบบรถแรกๆไงก็เลยไม่ค่อยแรง
อ๋อกันอีกด่านแล้วไปกัน
ไปกันต่อ
โอ้มีเหรียญลืมเก็บเหรียญลืมเก็บเหรียญ เดี๋ยวกลับมาเก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญ ต้องแต่งรถ
พี่โปรดมีเหรียญเป็น9,000ละ
โอ้ใช่
ค่ะผู้มีเหรียญเป็น10 ล้านเค
เด็กๆเล่นกันบ่อยก็เลยได้ซื้อรถ ป๊าป๊าขึ้นเพิ่งมาเล่นนะ
<laughs> เอา
ต้องเก็บเหรียญเยอะๆกัน
เดี๋ยวจะได้มอไซค์แล้ว
โอ้ เฟือง
ปื้มเล็งมอไซค์อยู่เฟืองเลเซอร์
เลเซอร์ถ้าเขาเราชนไม่ได้ใช่ไหมไอ้แดงๆเนี่ย
อัน
ใช่
นี้ชนได้
อันนี้ชนได้เด้งดึง
เดี๋ยวมันจะเด้ง
เด้งดึงไง
มันผลักเรา
นี่
เนี่ยผักเนี้ย
ปุ๊บโอ้ยเลยเหรียญแล้วไม่เก็บแล้วไปเก็บข้างหน้าแล้วกัน เฮ้ยข้างหน้าเป็นยังไงอะ
<laughs>
ไปยังไง ไปยังไง
ไปแบบ ปะต้องซิ่งไปเลยอ่ะ
อ๋อต้องสลับกันอุ๊เอา
ปะ
3 2 1พี่โป๊ตสวัสดี
เพนมีสัตว์เลี้ยงด้วย
สวัสดีโอ้โหนี่แต่งอย่างดีเลยนะเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงด้วย
ใช่
รถแซงทาง
แต่งรถ
นี่ตัวอะไรนะปลาเหรอปลาโลมา
โค้ง
ไม่รู้มันเป็นหุ่นยนต์
หุ่นยนต์โรบอท
มันคือหุ่นยนต์
อ๋อมันอาจจะเหมือนพวกไอพ่นพวกท่อพวกอะไรหรือเปล่าให้รถแรงๆ
รถพี่โบคือรถแซงทางโค้ง
โอ้มาแข่งกันเลยไปเอา
ไปแล้ว
ไม่ไปอ่ะไม่รอจังหวะรอจังหวะนะครับ รอจังหวะ เอาอึ๊บ ไป ปืนเอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอด ไอ้
รอด้วย
อยู่ไหนเอาโอ้ย
อยู่ข้างหน้า
โอ้ยตกจนได้ <laughs> ไม่มันไม่มีเบรกอะใช่ไหมมันไม่มีเบรก
เบรกต้องถอยหลัง
เราต้องแบบถอยหลัง ต้องถอยหลังแล้วต้องเบรกแล้วถ้าเราลืม
ถอยหลังคือเบรก
ถ้ามีเบรกกระทันหันก็ดีนะ
ถ้าโอ้ยเกือบตก โอ้ย
มันมีกระจกกัน
เก็บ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  เก็บเก็บซ้ายเก็บขวา
ป้ารอด้วย
ตามมาตามมา
อับปุ้ยอยู่ตรงไหน
อุ้ย พวกเด็กๆเล่นเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็ตามมาทัน
ได้เวลาซิ่งเอ็
ซิ่งกัน
น
ถนนอ้าวตก โอ้โห เผลอไม่ได้เลยนะเผลอไม่ได้
วิว
รถแซงทางโค้งเอ
เฮ้ย
ปุ๊บมันเป็นเนินแล้วมันก็เป็นเหวโอ้ยเกือบ
็น
เฮ้ยปะปื้ม
นี่ข้ามอึ๊บ
ปะปื้ม
ปุ๊บบิน
เฮ้ยปะปื้มแซงแล้วว่ะบ้า
มา อุ้ยเหรียญเพียบเลยตรงนี้โอ้เก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
รถแซงทางโค้งรถแซงทางโค้ง
เก็บ โอ้ เฮ้ยเด้งดึงเด้งดึงเด้งโอ้ยเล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 ย เลยอะ
ทำไงดี
เอาใหม่ช้าๆ
มันต้องช้าๆ
อ้าว
ป๊าป๊าสวัสดี
เอ้ย
มาแล้วสวัสดีโอ้โหรถเท่จังเลย
เงินเงินเงิน เงิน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 
อุ้ยนี่มัน มอเตอร์ไซค์นี่
เงินเงินป๊าป๊าไปกันเงินเงินเงิน
มีมอเตอร์ไซค์ให้ซื้อด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
เท่มากเลย
ตั้ง1,000นะ
เป็นพันเลยเหรอเหรียญ
ใช่
โอ้ต้องเก็บเหรียญเป็นพันถึงจะได้
สวัสดีสวัสดี
อุ้ย
ขับง่ายด้วยเลี้ยวง่าย
ขับง่ายด้วย
เลี้ยวง่าย
เอ้ยเอ้ย อุ้ย
ตรงนี้ป๊าระวัง
ตั้งหลักตั้งหลัก
โบคาร์มันเลี้ยว
ตก
ตั้งหลัก
ยาก
กลัวกลัวกลัว
มอไซค์มัน
มี
กลัว
ง่ายมากเลยอ่ะ
เอ้านั่นเหนือง่ายอะง่ายอะค้างตึงอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ย
ค้างแล้วตก
ไหนบอกว่าขับง่ายไง
แต่ง่ายอยู่นะมีสองง่ายอยู่นะมีสองล้อ
มันอ๋อมันง่ายเกินง่ายจน
สองล้อเงินเงิน
ง่ายจะตก
นั่นชนป้ายเอาไม่เป็นไรล่ะชนป้าย
ไม่มีใครเอามอเตอร์ไซค์เลยเหรอมีสองล้อง่ายๆเนี่ย เงินเงิน
ไม่น่าจะมีนะ เงี้ยเงี้ยนะมอไซค์ร้องเงี้ยเงี้ยนะ
เงินเงิน เงิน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 
เงี้ยเงี้ย เก็บเหรียญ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 เท่าที่ได้แล้วกัน
ร่อนร่อนร่อน ร่อนร่อนแบบนี้
เออเลยเลยเลยโอ้ยมันลืมเบรกทุกทีเลยลืมถอยหลังอ่ะ
ทำไมอะป๋าลืมเบรก
มัน ก็จะเลยทุกทีเลยมันลื่นเกินอ่ะมัน
พี่บทแซงกับปื้มมาแล้วนะ
นี
ล้อมัน่ลื่น ปุ๊บปุ๊บเกือบไปเกือบไป
รอป๊าด้วยพี่บอลรอป๊าด้วย
เออไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้ว
รอตรงนั้นแหละ รอป๊าด้วย
อยู่ไหนกัน
อยู่ข้างหน้า
สูงเหรอ
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังกันแน่
ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเหรอ ตามไปเดี๋ยวตามไป ตั้งหลักก่อน ปืน
รถแซงทางโค้ง
เอาไงอะเอาไงระหว่างมีเหรียญกับไม่มีเหรียญเอาเหรียญแล้วกัน ปุ๊บตั้งหลักก่อนปั๊บ เอ้ย เอ้ย มันเอียงเอียงมันเอียงเอียงอะอุ๊บ เอ้ย
ทำไมป๊ามาช้าจัง
เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด
มันดูฝืดๆนะ
ขับไม่เซียนนะขับไม่เซียนอะ เหมือนเน็ตมันจะ
มันดูฝืดๆนะ
ตะกุกตะกักเลย
ก็เราเซียน obby ไง
นั่นนะสิ
ป้าไม่เล่น obby ไม่เก่ง
เอ๊ะ ใช่
ป้าก็เลยปังปัง
นี่เหรอรถ
นี่ไง
ถ้าเกิดเข้ามาซื้อ
ใช่
ยังซื้อไม่ได้ตังค์ยังไม่พอนะครับ ไปกันต่อเอ้ย ชน
บันไดเลเซอร์
รั้วไฟอะอะไรไม่ใช่บันไดอะบันไดเลเซอร์
ป้าสวัสดี
โอ้มีขับมาเยาะเย้ยด้วย มีขับย้อนมาเยาะเย้ยเราด้วย นั่น โอ้โหจริงๆด้วยมันพ่นอ่ะมันเป็นเหมือน option ไว้แต่งรถให้เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่
เอาตกอีกแล้ว
มีบูธด้วยนะ บูธ rocket
บูท
แล้วมันก็บวกเหรียญเลย
rocket
อ๋อ
rocket
ปุ๊บอันนี้เป็นเลเซอร์กากบาทผ่านไปได้ อุ้ย อึ๊บ นี่
เฮ้ยปั๊มมาช้าจังอะเงี้ยเงี้ยนะปุ้ยรออยู่ตรงนี้เงี้ยเงี้ย
เด้งเด้งดึงเด้งดึง เก็บเหรียญเหมือนมาริโอเลย
เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย
ความเคยชินนึกว่าเล่นมาริโอ
อุ้ยมาเจอกันแล้ว
เอ้า3 คันเจอกัน
เจ๊
สาม
แล้วโอเคเราจบคลิป
มาแข่งกัน
อ่ะปุ้ยใหญ่กว่า
กันเพียงเท่านี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับยังไม่ถึงเส้นชัยไปกันเลย
อ่ะปื้อรถปื้อใหญ่กว่าคนอื่นเพราะปื้อมีเป็นคน
โอ้ เฮ้ยเด้งดีจังเลยมอไซค์คันนั้นอะ
อู้ล้อเด้งมาก
ไปละ
โอ้ยแน่นอนจัด
ไปแล้วทุกคน
ต้องหามอไซค์มาขับบ้างละ ปุ๊บปุ๊บ เก็บไปโอ้โห
เดี๋ยวคราวหน้า
มีไปมีกลับมีไปมีกลับ
เราจะขับ
แน่ นี่เหรียญ
อ่ะเพิ่งเคยแอบเล่นมาครั้งหนึ่งอ่ะ
เดี๋
กับพี่โปรด
ยว อ๋อ
ชนะมา1 ครั้งแล้ว
ละ เก็บเหรียญก่อนขอเก็บเหรียญก่อน
กับพี่โปรดเนี่ย
จะช้าจะช้า จะช้า
แอบเล่นมา
เดี๋ยวกลับไปเก็บเหรียญทางนี้กัน
เงี้ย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 
ข้างหลัง โอ้โหท่อดังดีอย่างเลยแน่นแน่นแน่น
ไม่ใช่
เก็บเหรียญไปเอาเลย เลย
รถที่มันเป็น
เอาไหม ปุ๊บ ปุ๊บ เอาเหรียญมันกลับมาเมื่อกี้เก็บไปแล้วมันกลับมาอีก
ทำไมช้าจัง
ใจเย็นสิครับ
งั้น ก็รถแบบอื้อคือรถแซงทางโค้ง
รถแซงทางโค้ง
อ้าวตกนะ
ทางตรงไม่แซงแซงแต่ทางโค้ง ใช่ไหม
ใช่เดียว
ปั๊บปั๊บเขาให้นี่อุ้ย
แต่ทางเลี้ยวทาง
ข้างหน้าเป็นกลวย
เลี้ยว
เลเซอร์
ไม่ใช่น้ำเลเซอร์มันคือน้ำเลเซอร์
หลบ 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 นี่เหรอหนามเหรอ
ใช่หนามก็มาที่จัง
เอาหลบ หลบแบบดิจิตอล
ใครรู้จักกรรมที่จำมั่ง
ไม่มี
เอา
ต้องถามผู้ชมว่าใครรู้จักบ้างให้เขาคอมเมนต์มาดู
เกม
ปุ๊บตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ระวังตกระวังตก
ตั้งหลักก่อน
ก็มาที่ฟีด
ปุ๊บ
เฮ้ยกลับมาที่น้ำแข็งเหรอ
อ่ะ
ไปไง
คืออะไร
อึ๊บ
ฟีดไปว่าอะไรอะ
กลัวเหลือเกิน กลัวเหลือเกิน
อย่ากลัว
กระโดดปั๊บ
ปื้มมาแล้ว
โอ้ยข้างหน้าเป็นอะไรเหมือนในเตาปิ้งหมูเลยหมูกระ
ตะไคร้ตะไคร้
นึกว่าเตาปิ้งหมูกระทะ
เราต้อง
ชาบูว่าไง
เอ้ยอยากกินเลยอ่ะ
เอ้ยอยู่เลยอ่ะ
หิวละ
เออเกือบตกเกือบตก นี่แล้วถ้าเราพกหมูมาด้วยเราปิ้งได้เลยนะเนี่ย ไว้พักกิน
ใช่
ตอนเราขับรถ
ปั๊บ
หัวเรามันเด้งนะ ลองดูดีๆหัวเด้งอ่ะ
อ๋อหัวมันใสๆ
อ๋อไม่ใช่หัวเด้งไม่ใช่หมูเด้งแต่คือหัวเด้ง
แล้วกระโดด
<laughs> ไอ้ตั้งหลักตั้งหลักเดี๋ยวเอาเหรียญตรงนี้กัน
นี่ป๊าป๊าเร็วๆ
เอาเหรียญเอาเหรียญ ไม่รีบเดี๋ยวเอาเก็บเหรียญเยอะๆไม่
เรียกว่าป๊าป๊าต้องตายแน่เลยตรงนี้
เอาปื้ลอยอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตายหรอก เซียนแล้ว
ปื้จะให้ป๊าไปก่อนนะปื้จะลอยข้าง
ปุ๊บ นี่มันรางรถไฟแต่เราเป็นรถยนต์ขับไปได้ด้วย
เราคือรถโกคาร์นี่คือรางรถไฟ
อือใช่
ดูดิมันเหมาะกับรถล้อเราเลยอะ
นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงเป็นไง
เออ
แล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
มันเท่ากันเลยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บพอดีเลยปึ๊บ
แต่ล้อแบบปื้มเท่ากว่าเพราะล้อแบบปื้มใช่ไหมมันมีล้อสองล้อแล้วก็มันก็ยาวๆข้างหน้าเป็นลูกตุ้ม
อุ้ยข้าง หน้าเป็นไร ลูกตุ้ม
ลูกตุ้มที่ไม่มีหนาม
ลูกตุ้ม ลูกตุ้มแล้วแม่ตุ้มอยู่ไหนแม่ตุ้ม
ที่
ไม่มี
แม่ตุ้มอยู่ข้างหน้า
มี แต่ลูกตุ้ม ปุ๊บไปยังไง ช้า
ไปยังไง
ปุ๊บเอ้า
ไปแล้วไม่โดนเหรียญเลย
ไม่เป็นยังไง
ไปจอดอะไรตรงลูกตุ้มมาเลยนึกว่าเลยแล้ว
เป็นยังไงเป็น
เอาไหม เอาไหม
ไปแล้ว
มาแล้ว
เอ้ยทำไมป๊าไปเร็วจัง
เฟือง
นึกว่าโควิด
เฟือง
นึกว่าไวรัส
มาแบบดิจิตอล เอาไงตั้งหลักก่อน ดูจังหวะมันก่อน3 2 1ตึ๊บเอ้ย
ป๊าไปเร็วจังปุ้มยังไม่ถึงเลย
ชน
เงี้ยเงี้ย
ตั้งหลักอ่ะ
เอ้ยป๊าป๊าไปเร็วมากเลย
เงี้ยเงี้ย
ปั๊บ
ยังไม่ถึงเลย
ตึ๊บเบรก
เงี้ย
ยังไม่ถึงเลย
จังหวะนี้ไม่เก็บเหรียญเลยจังหวะนี้
รถ
ไปก่อนละเอาเลย อึ๊บอึ๊บอุ้ยยังอยู่ได้ยังอยู่ได้
เอ้ย ยังตายได้ยังตายได้
แต่มาเหยีย บสีแดง
เฮ้ยป๊าเร็วๆป๊ารอหน่อย
อุตส่าห์ไม่ตก
ป๊ารอหน่อยปุ้ยยังมายังไม่ถึงเลย
ไปเร็วเกิน
อยู่ไหนกันก็ขับวนไปวนมากัน
เขาก็อยู่ข้างหลัง
รู้แล้วเอ้าตกอีกแล้ว
เฮ้ยนี่มันกลวยนี่นี่ไม่ใช่หนาม
กลวย
นี่กลวย
กลวยเลเซอร์
นู่นหนาม
ถ้าใครโดนกลวย
โอ้คันนั้นก็ขับไวเหมือนกัน
อุ้ย
ทำไมเราขับช้าอยู่คนเดียว เราขับช้าอยู่คนเดียว
เขาก็ขับเร็วนะแต่
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเอาเลยอีกอะลืมเบรกทุกทีเลย
ป๊าเพื่อ
ล้อมันแบบลื่นมากอะ
มันกระโดดได้ด้วย
เอาฉลับ เอ้าไอ้
มันผลักเรา
ถนนนี่มันฉลับอะมันพาเราแบบฉลับออกข้างเออเนี่ยดูดิ ดูดิ เฮ้ยต้องไปช้าๆแล้ว
ป๊าเพื่อเคยโดนตอนที่เพื่อเล่นกับพี่โปรดนะ
ต้องบังคับดีๆบังคับมาซ้ายบังคับมาซ้าย
ต้องกระโดดต้องกระโดด
บังคับมาซ้าย
กระโดด
ขับตรงอย่างเดียวไม่ได้
กับโดดแบบดิจิตอลดิจิตอล
อ๋อต้องกระโดดใช่ไหมมันถึงจะ
ใช่ดิจิตอล
ไม่ฉลับ
เออเพียตกแล้ว
ถนนมันฉลับนี่ไงหนามไอ้ตัวนี้หนาม
ดิจิตอลดิจิตอล
ปุ๊บปุ๊บ
ต้องดิจิตอล
โอ้ย เส้นทางมันยากน่าจะให้เหรียญ
พอดีเหรอปะ
ดิจิตอลดิจิตอล
เยอะ
อ้อตก
ขับอะไรอยู่ตรงนั้น
ป้าปื้มอยู่ไหนแล้ว
ปิดไปแล้ววุ้
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
น
ข้างหลังที่ป้ามอง
ไปทำอะไรอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้ขับเลยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป
รถพี่โบดฟอร์ดเลเจอร์แรปเตอร์ไม่เกรงใจใคร
นี่ ไหน
<laughs>
อุ๊บข้างหน้าอันนี้ อุ้ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
รถแบบมือไอรอนแมน
มันเป็นเหมือนเข็มนาฬิกา ดูจังหวะดีๆ
นาฬิกาที่เร็วที่สุดในโลก
ปั๊บผ่านมาได้หนึ่งอันที่สองผ่านมาได้
อุ้ยว่ากระโดดข้าม
เซียนไหมล่ะโอ้ล่วง มันตายแบบง่ายๆอ่ะทุกทีเลย
<laughs> นี่เหรอเซียน
เซียน
นี่เหรอเซียน
มันเซียนตรงอันนี้ไงสิ่งกีดขวางไงแต่ไอเหวนี่ไม่เซียนเลย ตกเหวทุกที ปั๊บปั๊บปั๊บ
ว้าวรอด้วย
ฉันไม่ชอบเหวฉันไม่ชอบเหว
ฉันไม่ชอบอะไรเลยเพราะคนไม่หล่อ
ใครไม่หล่อ ใครไม่หล่ออุ๊บ หมุนซ้ายหมุนขวา
ป้าพี่โปรด
แล้วดูเพื่อนดิไปเร็วมาก
อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ
รถ
อุ๊บ
ป้ากับพี่โปรดเกือบกันชนะกันแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นไอ้ที่เป็นรูปคนข้างบนนั่นคือตัวคนใช่ไหมว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนใช่ไหม
ใช่แต่
อ๋อ
คือหลุดแมป
หลุดไปแล้วเหรอ
ใช่
หลุดไปอยู่ด่านสองใช่ไหม
ใช่
ปุ๊บ
หลุดไปอยู่ด่านสองอ่ะแต่ขอมาพากด้วยนะกัน
น้ำ มาดูตัวอย่างนี่ดูตัวอย่าง
ตัวอย่างนี่คือตัวอย่างเหรอ
วิ ธีเล่นที่ถูกต้อง
วิธีเล่นที่ถูกต้อง
เออ หลบไม่ทัน
อ๋อนี่คือวิธีเล่นที่ถูกต้องเนี่ยนะ
นี่ดู ก่อนปั๊บปั๊บต
ตลกอ่ะวิธีเล่นที่ถูกต้อง
้ องขยับ ต้องขยับ เราต้องใจเย็น มือใหม่หัดขับมันก็อย่างนี้แหละ
ตลก
ไม่ได้เซียนนี่ ปั๊บ
บันไดป๋าก็ทำบันไดให้ได้นะกัน
อุ้ย บันได มันตะแคงตะแคงอ่ะ
มัน
มัน
มันเป็นรั้ว
ต้องเอียงคอตามไหม <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว
ป๊าเดี๋ยวเมื่อทำเสียงรถให้
ล้อสองข้างยก โอ้ไปเลย ล่ะ นี่คือเสียงรถหรือเสียงหมาเห่า
อันนี้คือรถยี่ห้ออะไร
นี่คือรถนี่ค่ะ ไม่รู้
เดี๋ยวอันนี้
ปั๊บ
ยี่ห้อ
คือรถยี่ห้ออะไร
ปั๊บมาอย่างดิจิตอลมาอย่างเร็วปั๊บชนเพื่อน
ตูม
พอดี
ปั๊บนี่เอา
เอาชนพี่โบดพี่
เว้ย
เว้ย
กระเด็นเลยเนี่ย
เลยเลยเลย คือเฮ้ยตกจนได้
อุบัติเหตุครั้งใหญ่
ปั๊บ
อุบัติเหตุครั้งเล็กเล็กที่สุด
ขวา ซ้าย
เอ้ยเมื่อกี้
ขวา
ก็บูทไงป้าใส่บูทก็เลยทำแบบนี้ได้
ปุ๊บ ปุ๊บเอาชน
ชนอะไรอ่ะ
สีแดง
เอ้ย
เอา <laughs> ตกอีก
เอาก็เคยทำแบบนั้นนะ
ไม่ทันตั้งหลัก
ก็เคยทำแบบนั้นไว้ข้างหลัง
เอาชน เฮ้ย
น่าป้า
บังคับยาก
กระโดด กระโดดมันเร็วเกินมันเร็วเกินมันบังคับไม่ทัน
ไปทำอะไร อ่ะ ป้าไปทำอะไรอ่ะ
นี่ มาถึงนี่แล้ว
รอด้ว
เส้นทางวงกลมเส้นทางวงกลม
ย มื
รออะไรแล้วเราไปด่านสองแล้วไม่ใช่เหรอ
ด ก็
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหมันเร็ว
จริง
มันเร็วบางทีมันเร็วเกินก็ไม่ดีนะมันบังคับไม่ทัน
มือด่าสองแล้วทุกคน
ปั๊บเขาให้
ทำไมทุกคนช้ากันจัง
ข้างหน้าเป็นเลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์อุโมงค์ ไปมีกี่เส้นทางให้เลือก โอ้ย
แมว
ไปเร็วจังเลยอะเราตามมั่งตามมั่ง
ก็รถฟอร์ดไง
ปั๊บ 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 ปั๊บ
วอลเลนเจอร์ไม่เกรงใจ
ผ่านมาได้อย่างง่ายดาย
นี่
ใคร
คันเล็กก็แบบ
เฮ้ย
ก็เร็วอยู่
ลืมเบรกเอ้ยยังได้อยู่
ป๊าป๊าจะถึงแล้ว
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่จะถึงเส้นใจเฮ้ย ตกซะก่อน ดีใจจัดดีใจเกิน ดีใจเกิน
ตื่นเต้นเกิน
ตื่นเต้นเกินนี่ไงถึงเส้นชัยแล้ว
ไม่ใช่ใครนี่
เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงเส้นชัยจนได้ใช้เวลาประมาณ เป็น10 ปีกว่าจะมาถึงเส้นชัย
ใช้เวลาไป100 ปีกว่าจะ
โอ้โหใยแมงมุมขึ้นเลยอ่ะ <laughs> นานเกิน
ใช้เวลาไป100 วันกว่าจะทำได้
นานเกิน นี่
แต่ปื้มไปด่านที่สองแล้ว
เอาเป็นว่า ด่านนี้เราขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ bye bye อยู่ไหนกัน
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
หมดแล้ว
ายพี่บทชนะแล้ววันนี้
อยู่ไหนกันหมดแล้ว
ปื้มไปด่าน
ที่
เด็กๆนั่นนั่น
ที่สองแล้ว
นั่นนั่นมา
อันนี้ไม่ใช่คันพี่บท
นั่นของใครมาขับเยอะเยอะอยู่นี่
ปื้มไปคันที่สองแล้ว
ใช่ไหม